สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาดูไม้ประดับไม้ตกแต่งและก็เป็นไม้มงคลนะคะ แล้วก็เป็นไม้ใบด่าง อ่า เป็นไม้ที่น่าสะสมและสวยงามนะคะ สีคล้ายๆสีฮาร์ปนะคะ สวยงามมากค่ะ ใบทรงรูปหอกนะคะ แล้วก็ปลายใบแหลมนะคะ อ่า ขอบก็จะบิดนิดเล็กๆๆๆนิดหน่อยเองค่ะ ค่ะ ก็จะมีชื่อว่าต้นสาคูด่างหรือว่านกยูงนะคะเป็นไม้มงคลนะคะ ลักษณะทั่วไปเป็นพันไม้ล้มลุกมีลักษณะลำต้นมีหัวอยู่ใต้ดินนะคะ อ่า เป็นหัวว่านหรือเป็นเหง้า อ่า สีขาวคล้ายต้นสาคูนะคะ เนื้อในหัวนะคะ จะมีสีขาวอมเทานะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาขยายพันธุ์กันเนื่องจากว่า เออ เดี๋ยวเราจะถอนออกมานะคะ เนื่องจากว่ากระถางทรงเนี้ย เอ่อ เล็กไปแล้วค่ะ เพราะตอนนี้ต้นเขาสูงแล้วเราไม่มีเวลาขยายพันธุ์ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการขยายพันธุ์กันนะคะ ต้นสาคูด่างเนี่ยเป็นพืชพื้นเมืองของไทยเรานี่นะคะ แล้วก็ จะบอกว่าหัวเนี่ยนำไปต้มรักษาโรคอีสุกอีใสอะค่ะ ดับพิษร้อนในร่างกายได้นะคะ เดี๋ยวเราจะถอนออกมาให้เพื่อนๆดูนะคะ อ่า ถอนออกมาเดี๋ยวจะขยาย อ่า ลักษณะหัวเป็นอย่างนี้นะคะ หัวจะมีสีขาวอะเหมือน อ่า หัวสาคูบ้านเราอะค่ะ นะคะ เป็นขาวๆแบบนี้ค่ะ เนี่ยแบบเนี้ย ค่ะ สามารถขยายพันธุ์ไหลไปเรื่อยๆค่ะ ไหลไปเรื่อยๆแตกกิ่งนะคะ ค่ะ นี่กวอมต้นสูงแล้วนะคะ อุปกรณ์ที่เตรียมก็จะมีเป็นใบก้ามปูมะพร้าวและดินก้ามปูของเรานะคะ อุปกรณ์ก็ไม่ยากนะคะ ก็เลี้ยงง่ายค่ะ ดินขอให้เป็นดินร่วนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูลำต้นกันค่ะ ลำต้นจะเป็นแบนๆแบบนี้นะคะ อ่า ทิ่มขึ้นมาเป็นอย่างนี้นะคะ แล้วก็จะมีป้องแบบนี้นะคะ แตกกิ่งยาวไปเรื่อยๆเป็นป้องแบบนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ แล้วก็เป็นป้องแตกแบบนี้นะคะ ค่ะ เป็นไม้ที่สวยงามค่ะ เป็นไม้ใบที่น่าสะสมอีกสายพันธุ์หนึ่งเป็นไม้ใบด่างนะคะ อ่า ใบออกเป็นใบเดี่ยวเวียนเรียงสลับนะคะ อ่า มีลำต้นแบนแบบนี้นะคะ ออกเป็นข้อเป็นป้องค่ะ ใบสวยงามค่ะ เดี๋ยวเรามาขยายพันธุ์กันดีกว่าค่ะ อยากให้เพื่อนๆดูอันนี้นะคะ เนี่ย อันเนี้ยหัวเขาจะไหลออกมาแบบนี้ค่ะ เป็นหัวขาวๆนะคะ ค่ะ เชื่อว่าเป็นไม้สิริมงคลด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะเตรียมดินกันนะคะ เอาดินเก่าออกก่อน เอาละค่ะ นี่ก็อุปกรณ์เก่าเราก็ยังใช้ได้นะคะ แต่งให้สวยงามค่ะ ดินขอให้เป็นดินร่วนนะคะ อย่าน้ำขังนะคะ ค่ะ แล้วก็ใส่ใบก้ามปูลงไปนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็ใส่ดินไปอีกหน่อยนึง ค่ะ แหวกตรงนี้นะคะ วิธีขยายพันธุ์ เดี๋ยวหัวนี้ก็จะไหลแล้วก็แทงต้นขึ้นมาอีกนะคะ ไม่ชอบแดดจัดนะคะ คุณชอบแดดลำไรลำไรนะคะ วิธีขยายพันธุ์แล้วก็ดึงออกมาแยก ลำต้นออกมาเลยค่ะ อ่า เราก็จะได้ฟอร์มสวยขึ้นมาอีกนะคะ เอาไปตั้งไว้ในที่แดดลำไรลำไรค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะไหลแล้วก็แทงขึ้นมาอีกจากต้นเป็นสองเป็นสามเป็นสิบนะคะ เราต้องขยายเขานะคะ ใบสวยงามค่ะ ว่านนกยูงนะคะ หรือต้นด่างสาคูด่างของเรานะคะ ใบสวยงามค่ะ สีสันสวยงามมองกันคืนก็ไม่มืดนะคะ เชื่อว่าเป็นไม้สิริมงคลที่สำคัญเหง้าหัวเนี่ยนำมาต้มดื่มเป็นยาได้นะคะ แก้อีสุกอีใสอะไรพวกนี้ค่ะ อ่า ดับพิษร้อนในร่างกายนะคะ ค่ะ แต่ว่าอัตราส่วนเท่าไหร่เราก็ต้องไปศึกษาดูอีกทีนะคะ ค่ะ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ